ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่ส่องยาม ดึกทุกท่านนะครับ FC ค่ำคืนนี้ก็พระน้อยหน่อยนะครับ FC ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจให้ FC ส่องสักเท่าไหร่นะครับ FC คืนนี้ก็ถือว่ามาส่องพระแบ่งปันขำๆกันยามดึกละกันเนาะ FC นะครับองค์แรกเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ นิยมนะครับ FC พิมพ์นิยม ท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะครับ พิมพ์นิยมบีมือรองนะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ เท่าไหร่ดี เปิด 3,500 บาทละกัน FC นะครับ ไม่รู้ว่าท่านใดชอบหรือถูกใจยังไงก็ ต่อรองได้นะครับไม่แพง ต่อมาหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้ที่เพิ่งลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ FC นะต้องมา จับดูองค์จริงนะแต่ถ่ายรูปสตูมาก็ สวยนะครับ FC องค์นี้ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติมนะครับองค์ไหนนะ ทักมาได้เลยนะครับ องค์นี้ที่ผมได้มานะครับ FC ผมชอบตรง เม็ดลงเม็ดแร่นะที่ผมซูมให้ดู เนื้อหาเขาก็ดีนะครับทั้งองค์เลย ก้นหยากยุบยิบ นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับต่อรองราคาได้นะเมื่อคลิปที่แล้วเปิดไว้ 7,000 หรือเท่าไหร่ไม่รู้ลืมนะครับ ต่อรองราคาได้ต่อมาจอบองค์นี้เอาเปิดแบ่งปันวันนี้นะครับ เปิด 3,500 บาทนะหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่ เปิด 3,500 บาทนะครับ ถ้าคืนนี้ไม่ปิดก็ไม่เป็นไรนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่นะครับ องค์นี้ผมก็ดูเป็นจอบใหญ่บางคลานนะไม่ใช่จอบใหญ่ไม่เขียนนะครับ ถูกใจหรือชื่นชอบนะครับ FC เบอร์เดิมเลยนะครับเบอร์ 0811237716 นะครับมี องค์นี้อีกหนึ่งองค์นะเนี่ยถ้าเอียงข้างก็เหมือนกับองค์ดารานะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมี ขึ้นอันนี้ให้ดูนะเป็นโปสเตอร์เป็นอะไรก็ เดี๋ยวเปิดให้ FC ดูนะครับพอดี ก็จริงๆองค์นี้เคยเอามาส่องไว้นานแล้วนะครับ FC วันนี้ยังไม่แพงนะเปิดไว้ 4,000 แล้วกันนะครับไม่แพง น่าสวยคลาสสิกนะครับ ถูกใจชื่นชอบทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ถ้ามาไฟคิดว่า FC ก็น่าจะ มีถูกใจนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับก็เป็นผิวสนิมไฟนะครับเป็นนิยมนะ นิยมฐานสูงนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ สวยทั้งคู่เลยนะวันนี้ สวยเด็ดทั้งคู่เลย ถูกใจชื่นชอบนะครับเนื้อหาองค์ไหนนะวันนี้ ทักหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ คลิปสั้นนะวันนี้ FC ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับ ก็จริงๆอยากจะเล่านิทานให้ FC ฟังนะเดี๋ยว FC ฟังจนเคลิ้มเดี๋ยวเช่าผมหมดนะครับ <laughs> อันนี้ก็ได้เนื้อหาเดิมๆนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์นิยมวัดขวางนะต่อมาเป็น นิยมบางคลานอีกหนึ่งองค์แล้วกันนะครับ โอ้ดูเนื้อนะ FC เผื่อท่านใดชื่นชอบนะครับผมก็ไปเจอมาเนื้อหาเขาก็เข้าท่าดีนะครับ นะ นี่พระท่านเป็นอย่างนี้เองนะ FC ผมไม่ใช่ว่าไปจับไปขัดไปอะไรนะ เนี่ย มีรอยตะบงตะไบนะ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะตะไบก็ตะไบเก่านะผมจับสัมผัสดูก็เรียบแล้วก็ธรรมชาติดีนะครับ FC เนี่ยผมจับแล้วแทบไม่คมเลยนะ FC ดูแล้วกัน นะครับรอยตะไบเก่าด้วยแล้วเนื้อหาก็ ไม่ธรรมดานะครับนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนื้อ โอ้นี่ตอนส่องครั้งแรกก็ถูกใจเลยนะ พิมพ์นิยมบีมือรองนะครับท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจ องค์นี้เปิดเท่าไหร่ดีเปิด 4,000 แล้วกัน FC เปิดเล่นๆนะครับท่านใดชื่นชอบก็ต่อรองราคาได้นะต่อมาราคาไหนก็ให้หมดนะ ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น ตะกรุดนะครับ เป็นน่าจะหลวงพ่อพิษนะ FC สไตล์นี้ นะครับ แท้ดูง่ายนะ เปิดไว้ เอาเปิด 8,000 บาทแล้วกัน FC ชื่นชอบเท่าไหร่ก็ต่อรองเอานะครับ ของดีนะรักเก่าๆนะ เชือกนี้โอ้โหแท้ดูง่ายเลยนะครับ รักแท้นั่นคืออะไรนะนั่นคือดอกนี้นั่นเองนะครับ ก็ ไม่รู้จะส่องยังไงนะครับ FC ตะกรุดนะดอกท่านใหญ่เกินนะครับ ดอกท่านใหญ่เกินอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะ มีจานด้วยนะ เดี๋ยวส่องให้ดูจานก่อนนะครับ ไม่รู้ใช่รอยจานหรือเปล่า นะ FC น่าจะเห็นอยู่นะครับ ส่องยากนิดนึง ก็คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรจะอวด FC แล้วนะขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ FC มีชื่นชอบหรือถูกใจองค์ไหนนะครับทักมาสอบถามได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับวันนี้สวยเด็ดทุกองค์เลยนะขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ